เรียกได้ว่าสาวๆน้ำตาซึมค่ะ ดาราหนุ่มทรงแบดเผยสถานะหัวใจไม่โสดแล้วค่ะ ผ่านวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ 28 ปีไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา สำหรับนักแสดงหนุ่มเฟยพัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงสถานะหัวใจและเรื่องที่บ้านว่า ตอนนี้มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ มีเพื่อนแนะนำ คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน ยังไม่คอนเฟิร์ม ตอนนี้คุยคนเดียวดูๆไปเรื่อยๆ เป้าหมายคือทำงานในวงการให้ดีที่สุด อีกหนึ่งเป้าหมายคืออยากกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ เราออกมาใช้ชีวิตเองหลายปีแล้ว พ่อแม่แก่ขึ้นทุกวัน เราก็กลับบ้านไปอยู่กับเขา เขาดีใจแน่ๆ ไม่ตกใจ บ้านก็กำลังรีโนเวทด้วย มีพื้นที่ของเราก็ใช้เวลาว่างกินข้าวเย็นกัน ถ้าเสาร์อาทิตย์หยุดลงมาก็เจอหน้าเขาแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ